ใส่เอลิน่าขนมมาเบิ่งกันนะขนมไทย
มาอยู่จะไปกับพ่อ
สวัสดีค่ะก้อนค่าขนม
กา
แห้งๆ
กา
กา
เสียของพี่ เนย
Skal du ta den eller den?
ซูชิ วุ้นคอสเตอร์ Nei, mamma tenker kan ta den.
Skal du ta den
Ja.
og den her?
นี่ซาแล้วก็สิมันเริ่มหัวจ้ะแต่ว่าเอ่อมื้อนี้บ่ได้ซื้อมากบทั้งยี่สิบสี่มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจะซื้อมา อันนี้ก็หนึ่งวันสองวันสามวันนี่หอมหอมพี่น้องงามสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็สินาเอ่อมองๆแหน่จ้ะพี่น้องเพราะว่าอยากนอนจ้ะตื่นแต่เช้าเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วเนาะพี่น้อง สาแหลก็สิย่างถ่ายพ่อน้องเอน่ามาครับ แล้วก็มื้อนี้สาแหลจะไปที่ราวฟอร์ดเนาะพี่น้องเพราะว่าสาแหลได้สั่งอ่าสบายนางอยู่ร้านเอเชียไว้เนาะ สั่งแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าเอ่ออยากกินแหมพี่น้องแต่แต่มาอยู่นอร์เวย์ สี่ห้าปีแล้วคือไม่ได้กินเลยเนาะพี่น้องคิดอยากสบาย สบายนางเครื่องในงัวเฮาเอามาอ่า ย่ำจังสีเนาะหรือว่าเอามา ต้มแซ่บจังสีคือจังสีแซ่บเนาะ แล้วก็ คันถามว่าแพงบ่ คันปกติแล้วมันก็บ่ถือว่าบ่แพงจ้ะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งโลร้อยเก้าสิบเก้า โคนเนาะก็ตีซะโลละหกร้อยหกร้อยบาทบ้านเฮาเนาะเพราะว่าอย่างที่ที่สาวแหลว่าอ่า มันบ่แพงน่ะก็คือว่ามันเป็นของที่หายากและที่อ่านอร์เวย์เขาบ่มีขายเนาะแล้วก็สาวแหลก็ถ้ามาโดนส่วนสิได้กินเนาะพี่น้องเพราะว่าสั่ง สั่งตั้งแต่เริ่มตั้งท้องใหม่ๆจนเท่าปานนี้ เพิ่งจะได้กินแล้วก็ จะไปเอามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินจ้ะพี่น้องอ่าๆเฮ็ดหยังนะ โอ้โอ้มันสิหนีบตามันสิหนีบตาอย่าไปเฮ็ด
For det.
น่าใส่บ่เป็นนะ
เอาไว้เอาไว้เอาของแย่ไว้
Når, når jeg på meg sånn. Nei, får ikke jeg til det.
สวยเลยอย่าไปซ่องฮักเลย
ซองแล้วก็ยิ้มหน้าเจ้าของ
อาย
นาคม อืมไม่ข้ามอุ้ม ซีจ้า สวัสดีจ้า
น่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เธอจะไปไหน
Nei, hvor skal du i dag?
คือว่าเอ่อเงินเดือน Youtube ออกแล้วจะพี่น้องสาแหลกก็ซื้อเครื่องใน งัวแล้วก็
เครื่องไหน
เครื่องในวัวสบายนาง ส่วนพี่เนยก็สาแหลกสิซื้อซูชิให้นางเนาะจ้ะส่วนน้องเอน่า สิบ่ซื้อแต่ว่าสิโอโอนเงินเข้าบัญชีให้นางเลยจ้ะ
Gå
Pappa här, pappa här, pappa här, pappa här one day.
Mm. Å, var det våt sus?
เออ สวัสดีครับ
Yeah, the watch.
วิดา
Mm.
สวัสดีครับ
Svarte krav.
ไปเอลิน่าขึ้นรถ
När kom?
เอออย่าสิมาอยู่
มื้อนี้บ่ ตกน้ำจ้ะ
När kommer bilen?
มาแม่มาแม่ ป้าป้าขึ้นรถ
Wow.
Kom her, Lilla. Skal vi gå inn i blom... Ikke kast noe snø på den nå, da. Så får vi den inni blommen, vet du. Se.
ก่อยก่อยก่อย เดนมูชันอะไรเกย
Ja. Ja.
บูดฟู สวัสดีค่ะ Vil du ha penger du må สวัสดีค่ะเร็ว Jobbe litt สวัสดีค่ะ คืออ่า สาแหลอยากจะอธิบายนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องคือถ้าเกิดว่าเงินเงินออกเสียแบ่งจากอ่า ไล่จ่ายแล้ว สาวแหลบ่ได้ซื้อให้ลูกกินทุกเดือนนะจ๊ะพี่น้องนั่นก็คือ บ่แม่น ปีนึงแล้วบ่เนย
แมว
<laughs> ซูซี่
อะไร
<laughs> คือว่าเกือบปีนึงแล้วจ้ะสาวแหลค่อยเอ่อซื้อให้ลูกกินเนาะเพราะว่าบ่ได้ซื้อซุมื้อแล้วก็ กินแล้วมันบ่อิ่มนะสาวแหลก็เลยบ่ได้ซื้อให้ลูกกินทุกเดือน โดนๆกินไป เกือบปีนึงประมาณ โอ้บ่ฮอดบ่ฮอดปีนึงเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าช่วงเอ่อเก็บหมากไม้นะสาวแหลได้ซื้อให้ลูกกินอยู่ ก็ นานๆกินครั้งเนาะพี่น้อง
Nej, jag synger.
โอ้ยอ่ะร้องเพลงสินะร้องกันร้องตอนนี้ก็ มาเอาเสร็จเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวด้วยสองโลแล้วก็ขนมจีนที่ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ขนมของน้องเอลิน่า ใส่เอลิน่าขนมมาเบิ่งกันนะขนมไทย
Mayu bisa baca poyo saya bisa makan.
Du kan bare kjøpe i dag.
Ja.
Ma bisa makan.
Nei, ikke nå, nei.
Ikke nå, ikke spise nå.
Oh, mm, ah, jag synger.
สวัสดีค่ะก่อนค่าขนม แม่ บอกน้องสวัสดีค่ะลูกค่าขนม
Nei.
Hä?
จ้าก่อน Si takk for uh, godteri.
Mika.
แห้งๆ
Mika.
กา
เสียของพี่เนยซูชิ
Men jeg tok jeg spiser etterpå.
กินน้ำเด้อ
Ja.
ทักทักไป
Takk.
ตอนนี้ได้น่ากินแล้วนะจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นก็ จะไป
Ja, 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 ja.
จะไปซื้อของขวัญนะจ๊ะพี่น้องของขวัญวันคริสต์มาสให้ลูกก็คือว่าสิบ่แม่นของอ่า แพงดอกจ้ะสาแหละจะซื้อแบบถูกเนาะเพราะว่าเราต้องซื้อยี่สิบสี่ชิ้น ต่อผู้หนึ่งเนาะอย่างกับอ่าน้องเอน่าต้องซื้อยี่สิบสี่ชิ้นของพี่เนยก็ยี่สิบสี่ชิ้นรวมเบิดก็เป็นสี่สิบแปด
Ja, og så mamma må pakke det.
แล้ว มื้ออื่นเดี๋ยวก็สิเริ่มวันที่หนึ่งแล้วนั่นก็คือว่าให้เขาให้ลูกเปิดเอ่อ วันละเบอร์เนาะพี่น้อง จนฮอด
มือละ
ยี่ ฮะยังก่อนเนย
มือละ
มื้อละสิ้นจ้ะพี่น้อง จนฮอดวันที่ยี่สิบสี่เนาะนั่นก็คือครบยี่สิบสี่วันแล้วก็ยี่สิบสี่ชิ้นพอดี จ้าแหลกก็เลยว่าสิซื้อแบบราคาถูก และจะดูแบบราคาถูกแล้วก็เป็นของที่
Eller vet du hva vi spiser
พี่เนยสามารถใส่ได้ในกิจวัตรประจำวันนะจ๊ะพี่น้อง ที่สาวแหลจะซื้อให้ลูกจับ มือมือละรางวัลนะยี่สิบสี่มื้อนะเพราะว่าสาวแหลบ่เคยจัดให้ลูกจักเทื่อนะจ๊ะมีแต่ซื้อแบบเป็นกล่องช็อกโกแลต ให้ลูกหรือว่าซื้อของขวัญให้ลูกแค่กล่องเดียวในวันที่ยี่สิบสี่บัดที่นี้ก็เลย ต่างคนก็ต่างอันนั้น อายุ หลายขึ้นมาจักหน่อยละยังน้องเอลินาสิจะสี่ปีแล้วพี่เนยก็ จะสิบห้าแล้วสาวแหลกก็เลยอยากให้พวกนางแบบตื่นเต้นนิดนึงอะจ้ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นทุกวัน
Ja, det er bare tre uker.
ซื้อเดสาวแหลกมาซื้ออยู่เมืองเยอวิกนะจ้ะพี่น้องอยู่ในเซเซ เนาะ
Men jeg kan jo sette den opp før det, da.
อาดูเซ อาเซดู ของพี่เนยนะเอ่อแม่ได้ไปซื้อให้เลยเด้อจ้ะ
นี่
แต่บ่ให้นางไปนำเนาะเดี๋ยวนางสิรู้
แล้วก็อันนี้พอมั้ง
มาที่นี่ พอซื้อของนางเสร็จ สาวแหลกก็เลย จะมาซื้อให้น้องเอลิน่าเนาะพี่น้อง
เอาเลย
แต่ว่านางเป็นเด็กน้อยอยู่กันสิซื้อแบบจังซี่เอา
ขนม Skal du ta den eller den?
Hvor koster? Nei, mamma tenker jeg kan ta den.
Skal du ta den
Ja.
og den her?
ให้พี่เนยมาช่วยเลือกให้น้องนะคะ เพราะว่าเอ่อนี่เขาจะมี ให้
Mm.
อันนี้มันเหลือแค่อันนั้นสองอันแล้ว
ฮอดวันที่ยี่สิบสี่เลยจ้ะพี่น้องถึงวันที่ยี่สิบสี่เลยเนาะเราไม่ต้องห่อของขวัญเลย
อย่าอย่าให้เอ็น่ะเบิ่งอย่าให้เอ็น่ะเห็นเฟิร์นอีหมอน
คือให้นางจับ วันที่หนึ่งเนี่ยก็เปิด เลขหนึ่งสินะพี่น้อง Er du ferdig?
อืม
Er du sikker?
Ja.
ป่ะ
เอานี่ไปนำบ่ได้บ่
Nei, nei, nei. Ta bare en.
บ่ได้แอน Please บ่ได้แอน
Nei.
ลูกซุ่มบ่ได้แอน please
Nei.
please
Nei.
please
Nei.
please
ได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปจ่ายเงินกัน จ่ายตังกัน แล้วก็ค่ากลับ <laughs> ค่ากลับนะจ้ะเอ่อน้องเอนาบอกว่านางอยากมาเล่นเอ่อเลกิแลนด์เนาะ อยู่ในร้านพิซซ่าเนาะสาวแหลกก็เลยว่าในเมื่อเป็นทางผ่านก็เลยจะพาลูก
Ja.
มาเล่นก่อนเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้เสียตังค์เนาะเพราะว่าเราซื้อบัตรเป็นรายปีเนาะแล้วก็อยู่ในอ่า ร้านที่สาวแหลเว้าภาษา norsk กับพี่เนยน่ะก็คือว่า Ja ja เพราะว่าสาวแหลหัดเว้าภาษา norsk กับลูกแล้วจ้ะพี่น้องหัดพูดภาษาให้มันชินเนาะให้มันเก่งจักหน่อย เรียนเอานำครูล่ะจ้ะเออเรียนเอานำครูเนย Gå inn เนย
Hva er det?
จะพาลูกเข้าไปข้างในจ้ะ ก็ จะกินพิซซ่าสั่งพิซซ่ากินเลยเนาะจ้ะพี่น้องกลับไปฮอดบ้านเฮาค่อยบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินอีกเพราะว่าตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้ว ทัก อื้อหอมพิซซ่า
Jeg tar deg sko. Jeg tar deg sko.
ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย